สวัสดีครับพบกันอีกแล้วนะครับ วันนี้เราก็มีเรื่องราวจากทางเพจอาเซียนสกายไลน์มาให้ทุกท่านได้รับชมรับฟังกันนะครับ โดยทางเพจอาเซียนสกายไลน์เนี่ยเขาก็ได้โพสต์รูปภาพอาหารประจำชาติแบบดั้งเดิมของชาวกัมพูชาไว้นั่นเองนะครับ โดยรูปภาพแล้วก็ข้อความที่ได้โพสต์เอาไว้ในทางเพจอาเซียนสกายไลน์ก็จะเป็นแอดมินของชาวกัมพูชานั่นเองนะครับที่โพสต์เอาไว้ ซึ่งแอดมินชาวกัมพูชาท่านนี้ก็ได้ระบุข้อความไว้ด้วยนะครับว่าอาหารกัมพูชาแท้ๆสไตล์โมเดิร์นดั้งเดิมจากกัมพูชา ซึ่งเท่าที่ดูจากในรูปของอาหารที่แอดมินชาวกัมพูชาท่านนี้ได้โพสต์เอาไว้นะครับ มันก็จะมีอาหารที่คล้ายกับอาหารไทยของเราหลายอย่างเลยนะครับ อย่างเช่นผัดไทยกุ้งสด ข้าวผัดกุ้งสด ส้มตำ แล้วก็ไก่ผัดพริก และก็ยังมีอาหารที่ไปคล้ายกับอาหารของทางยุโรปเขาด้วยนะครับ อย่างเช่นบาร์บีคิว สเต็ก สลัด และก็ยังมีสปาเกตตี้ด้วยนะครับเอาละครับเดี๋ยวเราไปฟังคอมเมนต์จากชาวอาเซียนกันเลยดีกว่านะครับ ว่าพวกเขาจะมีความคิดเห็นกันอย่างไรบ้างเกี่ยวกับอาหารของชาวกัมพูชาแบบดั้งเดิมนี้ เดี๋ยวเราจะมาเริ่มมาจากคอมเมนต์ของท่านแรกกันก่อนเลยนะครับ โดยคอมเมนต์ของท่านแรกเนี่ยก็เป็นชาวไทยนะครับ โดยท่านนี้ก็ได้มาแสดงความคิดเห็นเอาไว้ว่า ขอบคุณชาวกัมพูชาสำหรับการสนับสนุนอาหารไทย คอมเมนต์ชาวไทยท่านต่อมากล่าวเป็นสั้นว่า อาหารไทยอร่อยมากครับ คอมเมนต์ท่านต่อมาเป็นชาวกัมพูชานะครับ กาแฟแล้วก็ร้านอาหารเพลงจันทร์มีอาหารหลากหลายตั้งแต่อาหารกัมพูชาท้องถิ่น อาหารยุโรป แล้วก็อาหารเอเชีย ฉันเพิ่งตระหนักว่าคนเหล่านั้นในคอมเมนต์หลอกลวงได้ง่ายๆ โดยเฉพาะโพสต์นี้ โดยที่การเลือกรูปถ่ายบางรูปจากเพจ แล้วก็ข้อมูลที่ทำให้เข้าใจผิด อาจจะทำให้เกิดคอมเมนต์อย่างร้ายแรงได้ คุณควรตรวจสอบหน้าอย่างเป็นทางการของเพจเพลงจันทร์เพื่อทราบเรื่องนี้คอมเมนต์ท่านต่อมาเป็นชาวไทยนะครับ ลอกทุกอย่างมาจากประเทศไทย แต่ก็บอกคนทั้งโลกว่าเป็นของเขมร คอมเมนต์ชาวไทยท่านต่อมาครับ อาหารไทยในประเทศกัมพูชา คอมเมนต์ท่านต่อมาเป็นชาวกัมพูชานะครับ โดยท่านนี้ได้มาตั้งคำถามเอาไว้ว่า ในประเทศไทยนะคุณไม่เคยเห็นอาหารจีน อาหารญี่ปุ่น อาหารเกาหลี หรือว่ามีแต่อาหารไทยเท่านั้นในประเทศของคุณซึ่งอันนี้แอดก็ไม่เถียงนะครับ ที่จะมีอาหารของชาติอื่นๆปะปนกับอาหารในชาติของตัวเองด้วย แต่ว่าข้อความที่ทางแอดมินของชาวกัมพูชาเขาได้โพสต์เอาไว้โดยเขาก็บอกว่าเนี่ยนะเป็นอาหารแบบดั้งเดิมของชาวกัมพูชาแท้ๆ นี่แหละครับที่แอดมินคิดว่ามันเลยทำให้เกิดคอมเมนต์แบบเชิงลบขึ้นมา เอาละครับเดี๋ยวเรามาฟังคอมเมนต์กันต่อเลยดีกว่านะครับ โดยคอมเมนต์ของท่านนี้ก็ยังเป็นชาวกัมพูชานะครับ โดยอันนี้แอดมินก็ไม่ทราบนะครับว่ามากล่าวแบบประชดประชันหรือว่าจริงจัง เพราะว่าเขาก็ได้คอมเมนต์เอาไว้ว่าอาหารกัมพูชาน่ะเป็นต้นกำเนิดของอาหารยุโรป คอมเมนต์ท่านต่อมาเป็นชาวไทยนะครับ ชาวกัมพูชาไปทำงานอุตสาหกรรมอาหารในประเทศไทย แล้วก็กลับมาอ้างว่านี่นะเป็นอาหารของกัมพูชา คอมเมนต์ชาวไทยท่านต่อมากล่าวว่า ผัดไทย ข้าวซอย ข้าวผัดอเมริกัน สปาเกตตี สเต็ก ยำ สลัดผัก นี่เป็นอาหารโบราณของชาวกัมพูชาเหรอเนี่ย โลกต้องมีการบันทึกประวัติศาสตร์อาหารใหม่แล้วละ คอมเมนต์ชาวไทยท่านต่อมากล่าวว่า ชื่อก็บอกอยู่ว่าผัดไทย แล้วเขมรจะเป็นต้นตำรับได้ไงล่ะ คอมเมนต์ชาวไทยท่านต่อมาครับ ถ้วยจานชามที่ใส่เครื่องปรุงรองถาดนะสั่งซื้อมาจากไทยทั้งหมด คอมเมนต์ท่านต่อมาเป็นชาวกัมพูชานะครับ ดูแค่หน้าตาแล้วก็การตกแต่งนะก็รู้แล้วว่านี่นะเป็นของเขมรแท้ๆ มีแต่เขมรเท่านั้นแหละที่รู้ว่านี่นะคือวิถีของเรา ซึ่งมันก็ผสมผสานกับแนวโบราณ คอมเมนต์ท่านต่อมาเป็นชาวเวียดนามนะครับ เขมรแบบดั้งเดิมนั้นรับประทานด้วยมือ แล้วบะหมี่พวกนั้นมาจากไหน คอมเมนต์ท่านต่อมาเป็นชาวไทยนะครับ ไม่เห็นจะมีอาหารเขมรสักอย่างเลย มีแต่อาหารต่างชาติ ขนาดเส้นสปาเกตตี้น่ะก็ยังกล้าบอกว่าเป็นของเขมรเลย คอมเมนต์ชาวไทยท่านต่อมามากล่าวไว้สั้นๆว่า ไม่มีข้าวจิ้มเกลือหรอกครับ คอมเมนต์ท่านต่อมาเป็นชาวเวียดนามนะครับ มันช่างดูเหมือนอาหารยุโรป คอมเมนต์ท่านต่อมาเป็นชาวไทยนะครับ อาหารไทย อาหารฝรั่ง อาหารจีน รวมกันแล้วก็เคลมว่าเป็นของตัวเอง ประเทศที่หาตัวตนของตัวเองไม่เจอ ต้องเอาของคนอื่นไปบอกว่าเนี่ยนะเป็นของตัวเอง คอมเมนต์ชาวไทยท่านต่อมากล่าวไว้ว่า จะทำสูตรไหนก็ทำไป แต่อย่าไปเคลมเมนูของเพื่อนบ้านว่าเป็นของตัวเองล่ะ คอมเมนต์ชาวไทยท่านต่อมาครับ ควรจะเอาธงชาติมาใส่ด้วย ไม่มีธงชาติได้ยังไง อาจจะไม่ใช่เขมรก็ได้ คอมเมนต์ชาวไทยท่านต่อมาครับ ไหนๆจะก๊อปจะเคลมแล้วก็เปลี่ยนชื่อผัดไทยด้วยหน่อย เดี๋ยวตั้งให้ใหม่เอาเป็นผัดเขมร ผัดกุนขแม หรือว่าผัดอังกอร์ดี คอมเมนต์ชาวไทยท่านต่อมากล่าวว่า อาหารลอกเลียนแบบจากหลายๆชาติ โดยเฉพาะจากประเทศไทย และคอมเมนต์สุดท้ายของวันนี้นะครับ โดยท่านนี้ได้มาแสดงความคิดเห็นเอาไว้ว่า คุณไม่สามารถปฏิเสธได้ว่ากำแพงน่ะเป็นหลักฐานที่เก่าแก่ที่สุด เก่ากว่าหนังสือทุกเล่มบนโลกใบนี้รวมกัน โปรดอย่าแปลกใจที่อาหารทุกๆอย่างบนโลกใบนี้จะมาจากเขมร ซึ่งมันอาจจะมาไม่จากทางใดก็ทางหนึ่ง อาหารคือการรับประกันของแท้ของเขมร สำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็จะประมาณนี้นะครับ หากว่าทุกท่านชอบก็ฝากกดไลค์กด subscribe กดแชร์ ไว้พบกันใหม่ในคลิปวิดีโอต่อไป